เอาล่ะถือไว้ ไปลง ถือไว้ ถือนี่ไว้น้ำ โอ้แม่ใหญ่เฒ่าแล้วบรรจง
บ่อยู่บ่มีบวชมาหากับบ่ไปบอกว่าเจ้าซ้ำดอก มันบวชมันน้อยมือโพด มันไปบวชวัดดูนหลาย ไปบวชวัดดูนอยู่
มาไหมล่ะ
ก็อยู่ให้เก่านี่
มาตัดผม
อยู่วัดดูน ไปอยู่ได้เขาไปอยู่ใช้อันใหญ่มัน ใช้ใหญ่มัน มันเห็น
ครับมาเด้อพี่น้องผู้มาใหม่มาเก่าเด้อ มาปลงผมนาคโอ้ อีแม่เฒ่านางเอกบ้านโคกหัวตะมาฮอด <laughs> ดารารับเชิญหัวตะมาฮอดอีแม่เฒ่าบ้านโคก ขอเรียนเชิญพี่น้องเฮา ทุกผู้ทุกคนครับน้องเล็กเด็กน้อยหมู่พวก มาปลงผมนาคเด้อครับพี่น้องเด้อ
โอ้ยเอา
มางานนี้ครับมาฮอดแล้วก็มาปลงผมนาคครับ ผู้มาใหม่กับปลงผมนาคก่อนจังคอยไปนั่งก็ได้ครับพี่น้อง เพราะว่าเวลานี้ ช่วงที่เด็กพี่เด็กน้องเฮา ปลงผมแล้วหลังจากนั้นก็ได้ไปโกน ครับไปโกนให้เป็นนาคคือที่ว่าบริสุทธิ์ครับจากนี้ อีกจักน้อยสี่โมงครึ่งครับสี่โมงกว่าๆก็จะได้ บายศรีสู่ขวัญครับ เวลากระชั้นชิดพี่น้อง ก็คิดว่า คือการเวลาครับตามหมายแผนเก้ากับสามโมง บายศรีสู่ขวัญนาคกับสี่โมงครับพี่น้อง ขอเรียนเชิญปู่ย่าตายายพี่น้องเฮาเลยครับเด้อ มาปลงผมนาคครับ เพราะว่าพี่น้องปลงผมนาคครับนาคก็แปลว่าผู้บริสุทธิ์ครับพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาสิได้ แห่นาคเวลา สามโมงสี่โมงแลงจะได้แห่ครับแห่ออกบ้านแล้วก็ได้แห่ ไปเข้าโบสถ์ครับพี่น้อง พระเจ้าพระสงฆ์ก็ได้ทำพิธีกิจกรรม ที่ได้บรรพชาก่อนจังที่ได้อุปสมบทครับพี่น้อง ผู้ลังคนเป็นจังว่าเว้าจังสันครับเว้าสองแนวสองอย่างทั้งอุปบรรพชาทั้งอุปสมบทแท้ปฏิวาครับ มันเรียนอยู่พี่น้อง ว่าบรรพชาก่อนจังได้อุปสมบทครับ คือบวชเณร บวชเณรแล้วจังค่อยได้ ไปบรรได้ไปอุปสมบทเป็นพระครับพี่น้อง บวชเณรได้รับศีลสิบ สมาทานสิบโตแล้ว จังได้บวช เป็นพระภิกษุ นับถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดพี่น้อง ฉะนั้นขอเรียนเชิญด้วยครับพี่น้องเด้อ พี่น้องเข้ามาครับมาโปงผมนาคครับเว้านัวหัวม่วนเบิ่งกันแล้วกินข้าวอิ่มน้ำอิ่มแล้วจังค่อยมากับว่าเป็นหยังเดี๋ยวเบิ่งทางนี้พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งปู่ย่าตายายลูกหลานเฮา ได้ปลงผมนาคครับตัดออกเบิดเลย ตัดออกเจียงเจียงครับพี่น้องจะให้ไม่ได้โกน <laughs> เออ
นับเข้าไปอีก
ถ้าควรหากเขาอยู่ไสก็บ่เห็นเอาออกมาตั้ง เอาออกมาตั้งที่หน้ากองเงินครับถ้าควร อ่าแล้วไป บ่ทันแล้ว เก็บเก็บจักน้อยเด้อคันแล้วแล้วออกมาตั้งไว้หน้ากองเงินเด้อ อ่ามาตั้งไว้หน้ากองเงินครับ เพื่อว่าพี่น้องเข้ามา อ่าผู้ลังคนก็เดี๋ยวเบิ่งครับ เอคือบ่เห็นภาคขวัญคือบ่เห็นอันนั้นอันนี้ พี่น้องปู่ย่าตายายเฮาที่ได้เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเบิ่งครับ ออกมาตั้งไว้ เอาไฟผูกแขนห้อยมานำครับ พี่น้องเฮา นี่ แต่งผ้าขวัญออกมาขันหาผ้าขวัญสองผ้าครับ ผ้าหนึ่งผ้าคารวะปู่ย่าตายายเฮาครับ ขันหนึ่งก็ นี่ พี่น้องลูกหลานเด้อมาเบิ่งทางนี้นะครับ
อืม
เบิ่งหน้า